สวัสดีค่ะ ครูแม่นิดมาแล้วนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนที่เจ็ดแล้วแล้วนะคะ <laughs> เออ มา ใครที่อ่าเอาไปใช้นะคะหกวันที่ผ่านมาชีวิตเป็นยังไงบ้าง บางคนบอกว่าชีวิตหนูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะครู บางคนก็บอกว่าหนูรู้สึกร่างกายกระชุ่มกระชวย หนูเริ่มรู้สึกมองเป้าหมายและรู้เท่าทันจิตใจตัวเองมากยิ่งขึ้น นี่คือเสียงตอบรับที่ครูได้มานะคะ หลังจากที่ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้กับครูนะ หกวันที่ผ่านมา อ่ะ อันนี้ก็คือวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ใครที่อยู่ อ่ะ อยู่ครบนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันบอกไว้เลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแบบก้าวกระโดด เปลี่ยนแบบไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ มา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่ง เนื่องจากครูเพิ่งย้ายเพจใหม่เนาะ อ่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ มา ใครเข้ามาแล้วทักทายกัน เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เข้าสู่บทเรียนที่เจ็ดแล้วนะ ไม่อยากให้พลาดสักวันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เรานะคะ อ่ะ เขาเรียกว่าก้าวกระโดด ก้าวกระโดดมากๆเลย ครูจากคนที่ไม่มีทุนนะคะ ไม่มีทุนสร้างรายได้ สร้างธุรกิจจากโลกออนไลน์นะคะ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ก็จากสิ่งนี้จริงๆนะคะ จากที่อ่ะเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วก็มาปรับที่ mindset ของตัวเอง ก็อยากจะมาแบ่งปันในสไตล์ที่อ่ะครูแม่นิดตื่นรู้นะ แล้วก็ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะคะ ให้เรียนต่อเนื่องนะคะ เรียนต่อเนื่องและทำทุกวัน ใครที่ได้มาฟังครูพูดนะคะ คุณจะดึงดูดเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และคุณจะรู้สึกว่าร่างกายเริ่มมีพลังงานที่มันเป็นบวกบวกบวก แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เรื่องที่คุณคิดว่ายาก คิดว่าหนัก มันจะง่ายทันทีค่ะ ถ้าคุณรู้จักสิ่งนี้ โดยการปรับจิตนะคะ ปรับจิตจูนจิตจูนใจตัวเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เข้าสู่บทเรียนที่เจ็ดแล้วเนาะ อ่ะ มา นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอครูแชร์นะคะ ให้กับเพื่อน เพื่อนเฟซนะคะ ให้กับหลายๆคนเนาะที่เขาอยากรู้นะคะ ที่เขาอยากรู้ อยากรู้เส้นทางลัดให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อ่ะ ไหนใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลย อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเราก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่บทเรียนที่หนึ่ง ตั้งแต่นะคะ ทบทวน ทบทวนกันนิดนึงเนาะ ในขณะที่รอเพื่อนๆ บทเรียนที่หนึ่งก็คือสำนึกรู้คุณนะคะ ขอโทษขอบคุณร่างกายตัวเอง แล้วก็บทเรียนที่สองก็คือการที่อยู่กับตัวเราเองนะคะ บทเรียนที่สามนั่นก็คือต้องขอบคุณนะคะ สรรพสิ่งที่อยู่ข้าง ข้างรอบตัวเรา นั่นก็คือ อ่า ที่นอนหมอนข้างนะคะ อ่า ผ้าม่าน ผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็ อ่า บทเรียนที่สี่ก็จะเป็นขอบคุณ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ญาติพี่น้องนะคะ คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น อ่า พี่ชาย พี่สาว คุณพ่อ คุณแม่นะคะ หลายคนถามบอกว่า เฮ้ย ทำไมต้องขอบคุณ และเรา และเราจะขอบคุณไปเพื่ออะไร และทำไมเราจะต้องสำนึกรู้คุณนะคะ การที่เรามองในลักษณะการที่เรามองเป็นบวก หรือเราขอบคุณ เท่ากับว่าเรากำลัง เขาเรียกว่า เท่ากับว่าเรากำลังสำนึกรู้คุณนะคะ สำนึกรู้คุณในสิ่งต่างๆ ที่เราได้ทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเล็กน้อยก็ตาม ยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่ และสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ มันทำให้เราเป็นพลังงานด้านบวก แต่ก็จะมีเสียงเล็กๆนะคะ ที่เป็นเสียงลบๆ ที่อยู่ในจิตใจของเราว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้หรอ เราจะไปขอบคุณแล้วมัน มันจะเกิดเรื่องราวดีๆหรอ แล้วถ้าเพื่อนข้างๆของเรา แฟนของเรา ครอบครัวของเรา เขาไม่ได้คิดบวกเหมือนกับเราล่ะ เราจะขจัดปัญหาแบบไหนนะคะ วันนี้ครูจะมา อ่ะ มาบอกนะคะ มาบอกเทคนิคที่ครูใช้แล้วมีผลลัพธ์ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พี่โบ นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ง้อ อ๋อ พี่ง้อ <laughs> เออ มาอยากให้เรียนกันนะคะ อยากให้เรียนกัน เพราะหลายคนจะรู้ว่าแม่นิดนะคะ ครูนี้แบบ เฮ้ย ทำไมครูถึงได้ปรับตัวเองได้เร็วนะคะ ทำไมครูได้ปรับตัวเองได้เร็ว ทำไมถึงได้รู้เท่าทันตัวเองตลอดเวลา คืออยากจะบอกว่า ทุกครั้งทุกเรื่องราวและเหตุการณ์ครูเจอเรื่องราวลบๆนะคะ แต่ทำไมครูถึงได้ดึงสติตัวเองได้ตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณมีสามีที่ชอบขี้บ่น ชอบคิดลบ เพื่อนร่วมงานชอบนินทา เจ้านายไม่รัก เจ้านายชอบขี้บ่นนะคะ อันดับแรกเลยคือ อิกนอ ค่ะ ไม่ฟังค่ะ แต่ถ้าเขาบ่นเขาว่าเขาตำหนิเราเพียงเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรา อันนั้น คุณมารีเช็คว่าเฮ้ย ถ้าเขาบ่นเขาว่าเพราะเขาห่วงเรา คุณยอมรับแก้ไขแล้วไปต่อ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเขาบ่นเขารักเพราะว่าเขาเป็นห่วงเรา จงขอบคุณเขาค่ะ อย่างแม่นิดนะคะ ขอบคุณสามีค่ะ ที่เขา บ่นเขาเป็นห่วงเรา เขาตำหนิเราขอบคุณเขาค่ะ ถ้าเราขอบคุณด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ เราส่งคลื่นไป จากที่จะเป็นเรื่องบานปลาย เรื่องราวที่มันลบลบลบมากขึ้น มันจะเราส่งคลื่นด้านบวก คลื่นขอบคุณ คลื่นความปรารถนาดีที่เขาส่งมาให้เราค่ะ มันก็จะกลายเป็นคลื่น บวก และเมื่อคลื่นคุณคุณบวกปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะการที่ว่าเรามีสัญญาณ Wi-Fi ระดับ ห้าจี ค่ะ ที่เราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ถ้าคุณมีเพื่อนที่ชอบนินทา คนอื่นลับหลัง อันนี้คือไม่ฟัง คุณพูดกับตัวเองเลยว่าไม่ฟัง ฉันไม่รับ ฉันไม่รับ ถ้าคุณสั่งร่างกายตัวเองว่าคุณไม่รับ ร่างกายคุณจะโนทันทีค่ะ ไม่รับค่ะ แต่ถ้าคุณเผลอไปรับฟังเขาแล้วเอออห่อหมกกับเขา อ๋อ ใช่สิ มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันถึงไม่ ชีวิตครอบครัวเลยล้มเหลว อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพื่อนร่วมงานถึงได้เกลียด อ๋อ ทำตัวเกินหน้าเกินตาไป อ๋อ ใช่ใช่ ถ้าคุณเผลอไปรับฟังเขา เผลอรับฟังยังไม่น่ากลัวเท่ากับการที่คุณไปเซเยกับเขา สวัสดีค่ะ น้องกีวีค่ะ เผลอรับฟังไม่พอค่ะ แล้วคุณ คุณรับฟังเขาไม่พอ คุณไปเซเยกับเขา คุณไปเอออห่อหมกกับเขา เกิน สิบเจ็ด วินาที คือกฎ อับราฮัมฮิกนะคะ นักจิตวิญญาณ สลับกับขั้วกันค่ะ ถ้าคุณเผลอไปฟังเขา สิบเจ็ด วินาทีเป็นเรื่องราวลบๆ หรือคุณไปเสพข่าวเด็กหาย คนฆ่ากันตาย อุบัติเหตุ ตื่นเช้ามาคุณไปเสพข่าวอันนี้คือคุณไปเสพข่าว ตื่นเช้ามาจับโทรศัพท์มือถือฟีดข่าวเจอแต่คนทะเลาะกันเลิกกันฆ่ากันตาย วันนั้นภาพคุณจะติดตามคุณสังเกตสิ มีบางคนนะคะอันนี้ครูไม่เคยครูไปไหนมาไหนแทบไม่เคยเจอเรื่องราวรถชนกัน หรืออุบัติเหตุแรงๆที่ชนคนตาย นับครั้งได้เลยนะคะนับครั้งได้เลยหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะครูไม่ชอบเสพข่าวพวกนี้ค่ะ คุณลองสังเกตดูนะคะถ้าคนไหนที่ เขา ส่วนใหญ่เดินทางไปทางไหนแล้วเจอแต่คนตายคนตายคนตายรถชนกันอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นเขามักจะไปเสพข่าวเรื่องราวเหล่านั้น เวลาเขาไปไหนเขาก็จะดึงดูด เข้ามาค่ะอันนี้ครูมาบอกเรื่องใกล้ตัวที่คุณสามารถจับต้องได้ อย่างครูนี้ครูเป็นคนรักหมา นะคะครูเป็นคนรักสุนัข เวลาครูไปไหนครูก็จะเจอแต่สุนัขสุนัขสุนัขขนาดหลบอยู่ในโพรงหญ้าครูก็ยังมองเห็นสุนัขเพราะครูโฟกัสสุนัข ใครเริ่มเข้าใจบ้างนะคะใครเริ่มเข้าใจบ้างนะคะอ่ะกดหัวใจมาใครเริ่มเข้าเข้าใจบ้างเรื่องการเราดึงดูดสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นภาพที่มันติดตาของเราค่ะ เข้าใจปะคืออยากจะบอกว่าเฮ้ยเรานะคะครูแม่นิดหยิบเรื่องราวที่คุณสามารถจับต้องได้รู้สึกได้และมองเห็นภาพชัดเจนมาบอกกับพวกคุณ มาบอกกับพวกคุณว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้แปลว่าคุณกำลัง อยากดึงดูดเรื่องราวเหล่านี้เข้ามา คุณไปดูข่าวดาราเลิกกันคุณกำลังดึงดูดครอบครัวคุณเป็นแบบนั้นใช่ไหมคุณถึงได้ไปดูแล้วเราจะโปรแกรมจิตตัวเองแบบไหนให้ตัวเองเจอแต่เรื่องราวบวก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 เพื่อเป็นสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี ในขณะที่คนรอบข้างของเราคิดลบ <laughs> ครูเป็นค่ะ เอาจริงๆครูก็เป็นคนรอบข้างครูคิดลบเหมือนกัน แต่คุณไม่รับค่ะ มันมีรับกับไม่รับ รับคือเราแก้ไขพัฒนาตัวเองแล้วเราไปต่อยอมรับผิดแล้วเราไปต่ออันนี้คือเราแก้ไขแต่ถ้าเราไม่ใช่สิ่งนั้นค่ะเราไม่รับ เข้าใจที่ครูบอกปะเนี่ยแหละทำไมเราถึงต้องอยู่ในแดนบวก นะคะทำไมครูครูถึงอยู่ในแดนบวกทำไมครูถึงอ่า ระงับสติตัวเองตลอด ไม่ให้ปี๊ดครูเคยปี๊ดนะคะครูเคยปี๊ดอ่าเคยหลุดเหมือนกันครูก็พูดตรงๆครูก็เหมือนคนทั่วไปถามว่าปี๊ดปุ๊บครูเริ่มเติมลมให้กับตัวเองค่ะสมมติครูปี๊ดสิบนาทีปุ๊บครูต้องลุกขึ้นมาเต้นหนึ่งชั่วโมง เพื่อกบ สิบนาทีอ่าเพื่อกบสิบนาทีที่เราปี๊ดเผลอปี๊ดออกไป แล้วรีบเติมลมหนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นให้ตัวเองเบิกบานโดยการเต้นครูจะเต้นค่ะส่วนใหญ่ครูจะเต้นครูชอบเต้นครูชอบร้องเพลงให้กับดินฟ้าอากาศลมหมาแมวฟังอันนี้คือครูในการที่ครูจะปรับตัวเอง หลายครั้งที่ครูดึงดูดมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยอดขายสามสิบวันเจ็ดหลักหรือแม้กระทั่งทีมงานเก่งๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าหลายคนนะคะหลายคนหรือว่าจะเป็นทีมงานที่อ่าเปลี่ยนชีวิตที่เข้ามาทำธุรกิจกับครูและเปลี่ยนชีวิตนะคะทีมงานที่เก่งๆก็มีโหมีเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพี่โบพี่เปิ้ลนะคะอ่า แม่นันโค้ชพรมาดาม อ่าน้องจ๊ะเอ๋คือถ้าจะให้นับเป็นรายคนนี่เยอะมากน้องแนนนี่ นะคะรวมทั้งพี่ปุ้ยด้วยนะคะแม้เพียงคุณรู้หรือเปล่าค่าของคนมันอยู่ที่ ความภาคภูมิใจของเราวันนี้เราสร้างใครหนึ่งคนการวัดระดับจิตใจให้ใจเราฟู เรารู้คุณค่าของเราเช่นครูได้สร้างพี่ปุ้ยบอกเทคนิค ให้กับเขาแล้วเขาเอาไปปรับใช้ แม้เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำแล้วเขารู้สึกดี นี่คือผลลัพธ์ ถ้าคุณไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะขยายใหญ่ไม่ได้มันจะไม่เต็มสิบไม่เต็มร้อยไม่เต็มพันเต็มหมื่น ฉะนั้นทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราว จงขอบคุณเขาค่ะ วิธีการที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะนั่นคือเมื่อกี้นี้เรามาย้อนกลับวนไปอีกทีหนึ่ง คือเราไม่ฟังเรื่องราวลบๆของเพื่อนนะคะที่ครูบอกว่าถ้าเขาบอกเราอ่าถ้าเขาว่าเราตำหนิเราแล้วเราผิดเราแก้ไขกับข้อที่สองคือเราไม่ใช่นะคะเราไม่ใช่คือเราไม่รับเราทำแล้วเราพิสูจน์ผลงานให้เขารู้นะคะแล้วก็วิธีต่อไปที่อยากจะปรับตัวเองปรับจิตจูนจิตตัวเองอันไหนที่เราขาด สิ่งไหนที่เราขาดให้เรา self talk เติมสิ่งนั้นกับตัวเองค่ะก็คือกฎสิบเจ็ดวินาทีเช่นกัน <coughs> ต้องขออภัยก็คือกฎสิบเจ็ดวินาทีเหมือนกัน ถ้า สมมุติว่าอ่าตอนเมื่อก่อนก่อนที่ครูจะมาเป็นแบบนี้นะคะครูเป็นคนที่พูดจาหนึ่งไม่รู้เรื่อง เป็นคนที่พูดจาติดติดขัดขัด กึกกึกกักกักพูดจากับใครปฏิสัมพันธ์ใครไม่รู้เรื่อง ครูเริ่มให้ค่าพลังงานตัวเอง ฉันนี่เก่งมากเลยฉันเป็นคนที่ พูดจากับใครใครก็รู้เรื่อง พูดจาอะไรกับใครก็มีพลังงานทุกคนจับคลื่นฉันได้มีความรู้สึกดีกับฉันฉันเป็นคนที่รักของทุกคนคือคุณจำไว้นะคะเวลาคุณขาดสิ่งไหนให้เติมสิ่งนั้น แล้ว act as if สวมการเป็นคนคนนั้นค่ะ มันจะเร่งให้จักรวาลทำงานให้ เร็วยิ่งขึ้น เท่าตัว ตอนที่ครูทำธุรกิจออนไลน์ใหม่ๆค่ะ ครูไม่มีทีมงานเลยสักคน ครูครูไม่มียอดขายเลย ยังไม่มียอดขายค่ะ ครูเป็นตัวแทนแบบว่า ไม่สต็อก แต่ ครูสามารถดึงดูดทีมงานที่เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ สิบ ล้านมาทำธุรกิจกับครูได้ โดยการครูสั่งตัวเอง ขอบคุณยอดที่ครูจะได้ ยอดขาย จำนวนเงิน มองเห็นภาพ เต้น ให้เกิดขึ้น vibration แรงสั่นสะเทือน แรงสั่นสะเทือนแบบไหน คือคุณจะครูจะเหวี่ยง ให้ร่างกายตัวเองเหวี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การพูด การยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเราพูดมันไม่ได้ออกมาจาก feeling ของเรา ความรู้สึกของเราจริงๆ มันเท่ากับว่ามันเซอ่ะมัน มันไม่เห็นผล แปลว่าคุณไม่รับนะคะ มันไม่ใช่ ใครเข้าใจกดหัวใจมาค่ะ ครูจะเช็คนิดนึงนะคะ ใครเข้าใจกดหัวใจมา ถ้าวันนี้คุณอยากจะสั่งให้ตัวเองเป็นคนคนนั้น แล้วคุณอยากจะ เช็คว่าเฮ้ยจิตฉันจิต ใต้สำนึกของเราจิตเหนือสำนึกของเราเขารับจักรวาลในตัวเราเขาขานรับจริงๆ ร่างกายจะเกิดอาการขนลุก มันจะปลื้มมันจะตื้นตัน ในสิ่งที่เราพูดขอบคุณมากค่ะพี่เปิ้ลค่ะในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เรารู้สึก โหวันนี้ใครได้เข้ามาเรียนบอกไว้เลยว่าโชคดีมากๆได้เรียนสดๆนะคะโชคดีมากๆปรารถนาสิ่งไหน พูดแล้วจงทำสิ่งนั้นด้วยใจปิติสุขหลายคนค่ะ ที่ไม่ประสบความสำเร็จเวลาคุณปรารถนาสิ่งไหนคุณพูด แต่คุณไม่ได้สวมการเป็นสิ่งที่แพงมากที่สุดและเร่งให้ จักรวาลทำงานให้เรา หรือเราส่งสัญญาณ Wi-Fi ระดับ ห้าจี นั่นคือการที่เราพูดสิ่งไหนเรารู้สึก กับสิ่งนั้นแล้วเราลงมือทำในสิ่งที่เราปรารถนาเราจะไม่ทำงานเหนื่อยเหมือนคนทั่วไปคุณสังเกตสิว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จทำไมเขาประสบความสำเร็จแบบซ้ำซาก เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จซ้ำซาก ประสบความสำเร็จบ่อยมากส่วนคนที่ล้มเหลวก็จะล้มเหลวซ้ำซากเช่นกัน เพราะคุณขาดคลื่นพลังงานชั้นเลิศขาดคลื่นพลังงานด้านดีเพราะคุณไม่ได้สวมการเป็น ถ้าคุณทำงานเพื่อจะวิ่งหาเงินเงินจะวิ่งหาคุณอ่ะเงินจะวิ่งหนีคุณค่ะเพราะคุณไม่รู้จักคุณค่าของการ หาเงินในการทำเงินในการสร้าง อย่างครูแม่นิดนะคะครูแม่นิดมาแบ่งปัน ฟรีๆ โดยที่ไม่คิดตังค์ เพราะมีความเชื่อว่ายิ่งเราให้เรายิ่งได้ ได้ในที่นี้คือได้ความรู้สึกการปิติสุขของเรา เราอยากจะทำอะไรให้มันเกิดความสำเร็จโดยฉับพลัน เราต้องรู้สึกสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ฉะนั้นวิธีการขจัดนะคะ เรื่องราวลบๆในในส่วนของตัวเรานี้นะคะ เหมือนที่ครูบอกไปนะคะ เช็คนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณไซตรงนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมาให้นิดหน่อยนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมาให้แม่นิดหน่อย เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ยากแต่สิ่งต่างๆที่คุณส่วนใหญ่คุณจะไปรับเรื่องราวลบๆเข้ามา คุณอย่าเอาสิ่งต่างๆรอบข้างมามีผลกระทบต่อจิตใจของตัวเรานะคะ จงถนอม นะคะ ถนอมตัวเราเองให้มากที่สุด ครูเป็นหนึ่งคนที่หนึ่งเป็นคนที่ไม่ยอมนอนดึก นะคะ แล้วครูจะเป็นคนที่ไม่ชอบการคิดมาก เป็นคนที่จะไม่คิดมากให้ปวดหัว ถ้าจะปวดหัวแค่แป๊บเดียวนะ แค่แป๊บเดียว แล้วจะขอโทษร่างกายตัวเอง แล้วก็จะรีบนอนนะคะ ถ้าคนที่ทำงานหนักๆนะคะ คุณอยากเป็นนักดึงดูดที่ดี ดึงดูดเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การมองเห็นภาพ การแอคชั่น การรู้สึก วิธีการน้องไซนะคะ โอเคค่ะ วิธีการที่เราจะดึงดูดได้ดีนั่นคือการนอนเร็วนะคะ นอนเร็วตื่นเช้า นะคะ สายเสกเขาจะรู้กันนะคะ คนที่เป็นสายเสกเขาจะรู้กันว่าควรนอนเร็วและตื่นเช้า สำหรับนักดึงดูดและสายเสกนะคะ ให้เอาเรื่องนี้ไปฝึกไปใช้กัน วันนี้ครูมาแบ่งปันให้กับฟรีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ พลังงานอยู่ที่ตัวเรา อย่าให้คนที่ ไม่ใช่ตัวเรามามีผลกระทบกับตัวเรา ไม่ว่าเศรษฐกิจปัจจัยภายนอกและภายในเป็นแบบไหน ไม่ต้องไปสนใจ เราอยู่ในคลื่นของเรา เราอยู่ในความรู้สึกของเรา และเราดีเช็คการทำงานของเราทุกระยะและเส้นทาง และขอให้เชื่อว่าจักรวาลทำงานเที่ยงตรงเสมอ แค่คุณไม่ละเป้าหมายตัวคุณเอง อย่าละเป้าหมายเพียงเพราะว่า เราทำไม่ได้ เพราะวันนี้เรารู้เส้นทางลัดอยู่แล้วเนาะ ในการที่เราจะสั่งจิต ในการที่เราจะจูนจิตตัวเราเอง และอย่าลืมนั่งสมาธิ ครูนั่งสมาธิทุกวันนะคะ นั่งตรงเวลา ฝึกตัวเองนะคะ เพื่อเป็นนักดึงดูดที่ดี ถ้าศาสนาไหนก็อาศาสนาไหนก็สามารถนั่งได้นะคะ ไม่เกี่ยวกับพุทธนะคะ นั่งสี่แปดแปดแล้วเปิดเพลงแคนนอนนะคะ ศาสนาไหนก็นั่งได้หมด คุณ คุณเชื่อเถอะว่าเส้นทางลัดนี้จะทำให้คุณทำงานไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป คุณจะรู้สึกเบาสบาย ยืดระยะเวลา ครูใช้วิธีการดึงดูดนะคะ ครูใช้วิธีการดึงดูดยอดขายนะคะ ตอนนั้นที่ครูเริ่มใช้กฎจักรวาลใหม่ๆ อ่า ห้าวันนะคะ ห้าวันครู ครูมีทีมงานมาเปิดนะคะมาเปิดสินค้ากับครูประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สามสิบวันนะคะครูสร้างยอดขายประมาณหลักแสน หลักแสน แสนกว่าบาทนะคะถ้าตีเป็นเงินนะคะสร้างทีมโดยที่ว่าไม่ได้ใช้ตังตัวเองเลยนะคะไม่ได้ใช้ตังตัวเองเลยตอนที่ครูเริ่มใช้กฎแรงดึงดูดใหม่ๆวันนี้ครูทำได้คุณเองก็ทำได้เพราะมาบอกเส้นทางลัดทั้งที่ตอนนั้นก็ยังโพสต์ไม่เป็นยังทำอะไรไม่เป็นนะคะยังโพสต์ไม่เป็นเพียงแต่ครูเชื่อไปก่อน ครูเชื่อไปก่อนแล้วครูทำสิ่งที่แพงมากที่สุดที่นักดึงดูดนะคะเชื่ออย่างเดียวไม่พอมันต้องลงมือทำ แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วงานมันไม่ได้ยากเลยงานมันง่ายแค่คุณรักษาระดับจิตใจตัวเองสวัสดีค่ะนะคะพี่สิรินภานะคะพิมพ์ชื่อเล่นให้นิดด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่นัทเนาะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะโค้ชพรหรือเปล่านะคะเห็นแวบๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะใครที่อยู่กับครูครบยี่สิบเอ็ดวันบอกไว้เลยว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งในทุกด้านนะแล้วครูจะมาแบ่งปันทุกๆวันนะคะทุกๆวันเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดใครที่มีทีมงานใครที่มีทีมงานหรือมีเพื่อนมีฝูงที่อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะปรับจิตตัวเองแบบง่ายๆนะคะเพราะครูเชื่อว่า วันนี้ในการที่เราออกมาแบ่งปัน เราเลือกคน ครูเลือกคนเพราะครูเพราะครูปล่อยคลื่นปรารถนาลงไปว่าขอให้คนที่มาฟังครูให้เขาเอาไปใช้และเกิดผลลัพธ์ฟังและรู้เรื่องและเข้าใจง่ายๆ เพราะครูเลือกคนฟัง นะคะครูเลือกคนฟังคนฟังก็ต้องเลือกครูเช่นกันเลือกครูบาอาจารย์เช่นกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคลื่น เพราะครูก็เป็นหนึ่งคนค่ะครูก็อ่า ฟังบางคนฟังอ่ะครูบาอาจารย์คนไหนพูดอะไรบางครั้งครูก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะครูก็จะเลือกครูก็มีครูของครูนะคะครูก็มีครูของครูที่ครูเคารพที่ครูเชื่อครูฟังฟังและรู้เรื่องบางคนนะคะไปตามเพราะว่าเฮ้ยเขามีอ่ายอดคนกดถูกใจเยอะยอดไลค์เยอะนู่นนี่นั่นแต่พอฟังแล้วไม่รู้เรื่อง อันนี้คือคุณต้องเลือกนะคะต้องเลือกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่ทุกคนเอาไปเอาฟังแล้วเกิดผลลัพธ์เอาไปใช้แล้วมันก็จะเกิดผลลัพธ์นะคะอ่ะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกการไลค์ทุกการแชร์ทุกทุกๆคอมเมนต์นะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาขอให้คุณสั่งจิตตัวเองพิชิตความมั่งคั่งแบบง่ายๆเหมือนที่ครูเป็นนะคะพยายามจับจิตตัวเองจูนจิตตัวเองให้ได้ ให้เร็วที่สุดไวที่สุดอย่าให้เกินสิบเจ็ดวินาทีนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อแล้วเรามาขยายต่อกันนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะน้องสายตรงขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ